บำรุงกระดูที่เราจะต้องรู้มีแคลเซียมสูงหาง่ายใกล้ตัวมีอะไรบ้างคะ่ะตอนนี้นะคะในภาวะที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะในผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกได้ง่ายเรามาดูกันสิค่ว่าอาหารอะไรบ้างที่ใช้บำรุงกระดูกได้ดีหาง่ายใกล้ตัวตามพี่ปามาเลยคะ่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปลายอยากจะบอกเลยว่าแคลเซียมหรือสิ่งที่ใช้บำรุงกระดูกไม่ได้มีเพียงแค่ผลิตภัณฑ์จนมเท่านั้นนะคะ ยังมีอาหารอีกลายชนิดเลยแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สําคัญต่อร่างกายที่ขาดไม่ได้เพราะมีส่วนสําคัญในการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟันนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องการหดและขยายตัวของหลอดเลือดและส่งเสริมการทํางานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายของเราโดยคนเราจําเป็นจะต้องได้รับแคลเซียมอย่างน้อยวันละพันเมลิก,กรรมัมจึงจะเพียงพอต่อร่างกายเชื่อไหมคะ เราเคยได้ยินใช่ไหมว่าต้องดื่มนมมากๆนะเราถึงจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่จะให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอโดยนมหนึ่งแก้วจะให้แคลเซียมประมาณ300มิลลิกรัมเราลองคิดกันดูไหมเขาว่าอีแล้วอาหารอื่น,นล่ะคะที่จะให้แคลเซียมสูงมีอะไรบ้างวันนี้เรามาดูกันเลยคะ่ะพี่ปราหามาให้แล้วนะคะเป็นอาหารที่หาง่ายแล้วก็เรียกว่ารับประทานได้ง่ายด้วยคะ่ะ 1. เมล็ดงา เรื่งานที่นิยมใช้เพื่อตกแต่งอาหารต่างๆนั้นไม่ได้แค่ทําให้อาหารของเรามันน่าดูน่าทานมากขึ้นแต่ยังมีประโยชน์อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดความดันโลหิตลดการอักเสบแถมยังมีสารต้านน้มูลสระที่ช่วยต่อสู้กับโรคมะเร็งแต่ที่สําคัญก็คือพี่ปราอยาจะบอกนะคะว่าปริมาณแคลเซียมหช้อนชาต่อ8ปมิลลิกร,รมัมเรียกว่าเป็นไงคะ เป็น9%ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันเลยค่ะถือว่าสูงเลยนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยงาที่มีประโยชน์มากๆนะคะ2น้ำส้มนอกจากวิตามินซีแล้วส้มยังมีแคลเซียมอีกด้วยและน้ำส้มสดสดที่คั้นจากผลก็เช่นกันถ้าหากอยากที่จะได้รับแคลเซียมให้มากขึ้นแล้วก็รองรับประทานคู่กับซีเรียลในอาหารมื้อเช้าหรือดื่มในเมื่ออาหารที่มีปรนเซลมอนด้วยก็จะทำให้ได้รับแคลเซียมมากขึ้นเลยนะคะ อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ 3. ามบ็อกคอลี่บ็อกคอลีเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นผักที่มีสารอาหารมากที่สุดชนิดหนึ่งจนเรียกว่าถูกขนานนามว่าสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพและนําไปทําอาหารได้อย่างหลากหลายทั้งผัดทั้งต้มนําไปปรุงเป็นซุปหรือจะลวกแล้วก็นําไปรับประทานกับสลัดก็อร่อยมากเลยค่ะ 4. ี่คะน้คะถือเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพที่อุดมไปได้วยแคลเซียมและสารต้านอนุมูลสระ โดยสามารถนำคณะมาทำอาหารได้หลากหลายชนิดเช่นนำมาใส่ในสลัดแอปริคอตและอะโวคาโดก็ทำให้ได้สารอาหารมากขึ้นเลย mm hmm. ข้อที่5ข้าวโอต๊ตซีเรียลและธัญพืชมากมายที่เรานิยมรับประทานเป็นอาหารเช้าโดยเฉพาะข้าวโอต๊ตเชื่อหรือไม่ว่านอกจากจะมีไฟเบอร์สูงแล้วยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วยแถมในข้าวโอต๊ตยังมีโปรตีนสูง เหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัตด้วยนะคะพี่ปลาบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆจริงๆข้อที่หถั่วขาวเพื่อตะกูลถัว่วเพื่อสุขภาพอย่างถั่วขาวนี้อุดมไปด้วยแคลเซียมและธาตุเหล็กแถมยังมีใยอายหารสูงช่วยในการลดความอ้วนได้อีกด้วยนะคะอบอกเลยว่าถั่วขาวนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วเราก็ควรจะหามารับประทานกันด้วยค่ะข้อที่เจดนมถั่วเหลือง พี่ปลาบอกเลยนะคะคงเป็นเรื่องหนักใจของคนที่แพ้เล็โตสจะไม่เขาว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรดีที่จะทดแทนนมบัวตอนนี้พี่ปลาบอกเลยท่านนมถั่วเหลืองค่ะนอกจากจะไม่มีเลคโตสแล้วยังมีปริมาณแคลเซียมเทียบเท่ากับนมบัวด้วยต่างหากแค่เพียงรับประทานคู่กับซีเรียลหรือข้าวโอ๊ตในตอนเช้าก็จะทําให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอแน่นอนเห็นไหมคะ นมถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะอย่างหนึ่งที่พี่ปราบอกเลยว่าเราต้องตรวจสุขภาพประจําปีแล้วตรวจดูในเรื่องของบนกระดูกด้วยค่ะว่ากระดูกของเราเป็นอย่างไรระวังปฏิเพศโดยเฉพาะในผู้สูงอายุอย่าให้หกล้มนะคะถ้ากระดูกมีปัญหาแล้วการดูแลนี่จะยากยิ่งขึ้นอาหารคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลให้ได้รับประทานแคลเซียมที่เพียงพอออกกาลังกายการออกกําลังกายจะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีแคลเซียม,มมากแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายของเรามาฟังพ่อพี่ปลาเลยค่ะข้อถัดมาเลยนะคะพี่ปลาจะบอกเลยว่าปลาซาดีนค่ะข้อที่8ปลาซาดีนถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกลิ่นคาวของปลานะคะพี่ปลาบอกเลยว่าต้องชอบปลาซาดีนแน่นอนเลยค่ะเพราะไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อยและยังอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างไขมันโอเมก้าสวิตามิน D, ดีโดยเฉพาะแคลเซียม ที่สาคัญปลาสดีก็หามาทานมาไม่ยากเลยค่ะเราก็ซื้อแบบเป็นกระป๋องมาทานทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์และหาทานไม่ยากอย่างที่พี่ปลาบอกนะคะว่าอาหารทุกชนิดที่มาแนะนาเนี่ยเป็นอาหารที่หาทานได้ง่ายแล้วก็ที่สําคัญก็คือมีประโยชน์มากๆเลยแต่อย่าลืมนะคะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีว่าเรามีปัญหาต่างๆหรือไม่ด้วยนะคะข้อ 9. เก้าอัลมอนด์พี่ปลาบอกเลยว่าทัวอัลมอนด์ เป็นถั่ยชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเพราะถั่วชนิดนี้เป็นของทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะมีทั้งธาตุเหล็กวิตามิน e, อีโพแทเสเซียมและแคลเซียมแต่เราก็ไม่ควรรับประทานอัลม,มอนที่ผ่านการปรุงแต่งรสชาติอย่างเช่นการอ,อกเกลือเพราะจะทําให้ได้รับโซเดียมสูงมากเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญแล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะข้อที่สิบเต้าหู้ปลาบอกเลย เต้าหู้มีประโยชน์มากมายแถมทําให้ไม่อ้วนแล้วก็เป็นอาหารที่เรียกคนทานจีทันได้เลยนะคะเต้าหู้นับเป็นอาหารสุขภาพที่ผู้รักสุขภาพส่วนใหญ่นํามาปรุงอาหารแทนเนื้อสัตว์เพราะอาหารชนิดนี้อุดมไปด้วยโปรโตีนและสารอาหารที่มีคุณค่าใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์และแทบจะไม่มีไขมันแต่ที่เราไม่เคยรู้ก็คือปริมาณแคลเซียมที่มีสูงก่านมหลายเท่านี้ล่ะคะ่ะ ดังนั้นถ้าหากอยากได้แคลเซียมการรับประทานเต้าหู้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะคะที่ปรายากจะบอกเลยว่าปริมาณแคลเซียมต่อหนึ่งถ้วยก็คือ5 0 7ร,ริมเป็นิกเอมเปร์ซ็น51%ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันอาหารหลายชนิดเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็สูญสลายไปแต่เชื่อไหมคะทำไมอาหารก้อนข,อข,า,ขาวๆคุณๆอย่างเต้าหู้เนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้มานานเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะ 1. ดีต่อสุขภาพเต้าหู้เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองซึ่งส่งคุณค่าทางโภชนาการสงูงโดยเฉพาะโปรโตีนประกอบด้วยโปรตีนร้อยละเจ็ดจุดสี่ประกอบด้วยก,กรดอะม,มิโนที่จําเป็นแปดชนิดซึ่งร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ 2. มีสารเลสตินซึ่งมีผลในการลดไขมันและช่วยส่งเสริมการทํางานของระบบประสาทที่เกี่ยวกับความทรงจําและโฮอร์โมนจากพืช ไฟโตเอสโตรเจนที่มีการวิจัยพบว่ามีผลในการป้องกันมะเร็งและมีผลดีต่อผู้หญิงใบองคือช่วยชะลอภาวะหมดประจำเดือนและแลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมข้อ 3. เป็นอาหารที่มีน้ำตาลต่ำจึงเป็นข้อดีสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการจำกัดการบริโภคน้ำตาลรวมถึงผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักข้อที่4ประกอบไปด้วยาธาตุเหล็ก จึงเป็นอาหารที่เหมาะกับผู้หญิงที่กำลังอยู่ในช่วงการมีประจำเดือนข้อที่หเหมาะกับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงคนชราเนื่องจากมีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่มไม่ต้องใช้แรงมากในการเคี้ยวเป็นอาหารที่ย่อยง่ายและอัดแน่นไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและโปรตีนที่ดีมีคุณประโยชน์ที่สําคัญต่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของราอง่างกายพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว,ว่าอาหารต่างๆที่ใช้บํารุงนะคะ กระดูกทาให้กระดูกของเราแข็งแรงแต่ยืนค่ะเราต้องตรวจสุขภาพประจําปีต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่อฟีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube VidiFish เป็นขอนกำลังใจพี่ปลาเรามาเป็นคร,รอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัว